วันนี้น้องเมย์ รัชนกอินทนนท์ว่าที่นักแบดมินตันหญิงอันดับหนึ่งของโลกนะครับเข้าพบนายกรัฐมนตรีพร้อมขอให้ช่วยพิจารณาสัญชาติไทยให้กับหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวจีนนะครับขณะที่นายกรัฐมนตรีก็รับปากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูข้อกฎหมายและดำเนินการให้นะครับพร้อมให้กำลังใจน้องเมย์และขอให้ช่วยเป็นทูตวัฒนธรรมด้วยครับ บรรยากาศที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าถูกเปลี่ยนเป็นสนามแบดมินตันชั่วคราวนะครับระหว่างนายกรัฐมนตรีกับรัชนกอินทนนท์หรือน้องเมย์แชมป์แบดมินตันหญิงเดี่ยวหลังสร้างผลงานคว้าซูเปอร์ซีรีส์สามรายการติดต่อกันนะครับในการลงเล่นสามสัปดาห์และจะขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลก นายกรัฐมนตรีกล่าวชื่นชมพร้อมให้กำลังใจน้องเมย์โดยระบุนะครับว่าได้ติดตามการแข่งขันทั้งสามครั้งและขอขอบคุณที่นำความสุขมาให้คนไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ และยังถือเป็นประวัติศาสตร์ของวงการแบดมินตันที่ยิ่งใหญ่ของไทยพร้อมขอให้รักษาแชมป์ไว้ให้นานที่สุดนะครับและจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูข้อกฎหมายให้ กรณีที่น้องเมย์ขอสัญชาติไทยให้กับโค้ชเซียจือหัวหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวจีน นายกรัฐมนตรียังขอให้น้องเมย์ช่วยเป็นทูตวัฒนธรรมของไทยโดยเฉพาะการเผยแพร่วัฒนธรรมการไหว้และในบางโอกาสขอให้ช่วยแต่งชุดไทยด้วยครับ